สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดมินนะครับได้มีโอกาสนะครับ มาเจอนะครับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการทำพิซซ่านะครับ แอดมินเห็นแววลูกค้าเยอะมากนะครับ ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับ ในการทำพิซซ่าขายนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องขึ้นไป หาทานนะครับที่ตามห้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับตามตลาดนัดนะครับเป็นตลาดเล็กๆนะครับ ก็มีพิซซ่านะครับมาทำขายนะครับ แอดมินก็ได้เข้าไป นะครับลองซื้อมานะครับทานดูนะครับ ต้องบอกว่ารสชาติดีมากเลยนะครับสำหรับพิซซ่าร้านนี้นะครับ แอดมินจึง นำมาเสนอนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ FC เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ได้ชมกันนะครับ ซึ่งพิซซ่าร้านนี้ก็ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่ต้องได้นะครับ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ แอดมินก็เข้าไปสอบถามดูนะครับ ก็ ตกแล้ววันหนึ่งนะครับ แม่ค้านะครับบอกว่านะครับวันหนึ่งก็ทำแป้งนะครับ 40 โลนะครับ ก็หมดเช่นกันนะครับ แป้ง 40 โล นะครับ ก็ ที่นี่พิซซ่าที่นี่นะครับ ที่ร้านนี้ที่แอดมินมา ทำคลิปนี้ ก็ ราคา มี 3 ขนาดนะครับ 3 ไซส์นะครับ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ สำหรับพิซซ่าร้านนี้นะครับ มี หลายหน้าด้วยกันนะครับ มีทั้ง ฮาวายเอียนนะครับ แล้วก็หน้า แฮมกุ้งนะครับ หลายอย่างนะครับ ก็ราคากล่องละ 50 บาทนะครับ ก็ขายดีนะครับ ไซส์กล่อง 50 บาท ก็คิดว่าแป้ง ทำออกมาขายครั้งหนึ่งนะครับ40 โลหมดนี่แอดมินว่าโอ้ยอดขาย ได้เยอะมากนะ <laughs> นะครับซึ่งหารายได้แบบนี้นะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับผู้ที่มองหาอาชีพนะครับ นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในการทำพิซซ่าขายนะครับโดยการสัญจรตามตลาดนัดนะครับก็ใช้เวลาไม่มากนะครับ ใช้เวลาตลาดนัดก็ สัก3 ชั่วโมงเนาะน่าจะ3 ชั่วโมงก็มีการเก็บร้านนะครับก็หมดนะครับทุกครั้งนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับเชิญชวน FC หรือเพื่อนๆนะครับที่มองหาอาชีพหนึ่งนี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อุปกรณ์ที่นี่นะครับก็ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ใช้เตานะครับก็ใช้เตาเวฟธรรมดา นะครับก็ไม่ใหญ่นะครับ ก็เคลื่อนที่ได้สะดวกนะครับก็อุปกรณ์ง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือเตาที่ใช้เวฟนะครับคืออบ แป้งพิซซ่านะครับ สำหรับแป้งพิซซ่าเดี๋ยวนี้ก็สะดวกนะครับ ท่านซื้อแป้งพิซซ่าแบบสำเร็จมาทำก็ได้นะครับมันมีนะครับแป้งพิซซ่าแบบสำเร็จนะครับ ก็ ลองตัดสินใจดูนะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกหนึ่งอาชีพนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มีการสอนการเรียนนะครับการทำพิซซ่าเยอะแยะมากมายนะครับหลายสำนักหลายสถานที่หลายโรงเรียนนะครับ เอามานำเสนอให้นะครับ FC และเพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆนะครับ มีคำชี้แนะนะครับหรือแนะนำแอดมินนะครับ อยากจะนะครับ ดูอาชีพอะไรนะครับก็คอมเมนต์ลงมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แอดมินก็จะนะครับไปเสาะแสวงหานะครับอาชีพ ที่ท่านผู้ชมหรือ FC ทุกท่านนะครับอยากรับชมนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับสำหรับนะครับ ท่านผู้ชมที่กำลังมองหาอาชีพนะครับ สักอาชีพหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกุ้งบางสะพานด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ